แต่แล้วแกต้องเอานะจะบอก เอาลงมาแล้วไม่มีใครเอาแล้ว เพราะมะพร้าวส่งมันหมดแล้ว ไอ้ห่า เหนียวอะไรวะ เฮ้ยถอยนะ เดี๋ยวกันมันตกน้ำ
ตุบ ดังตุบ
มันหนักด้วย
มะพร้าวก็ต้องมาลองก่อนนะว่าใช้ได้ไหม
ใช่ได้
เราจะดูว่าใช้ได้หรือเปล่า เพราะเราจะเก็บไปทำมะพร้าวแก้ว มะพร้าวแก้วเนี่ยหอมหวานทำมาจากมะพร้าวน้ำหอมนะครับถ้าเป็นมะพร้าวแกงแก่ลูกใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่หอมมันจะแข็งกระด้าง วันนี้ สำหรับเนี้ยเราจะลองดูก่อน
โอ้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ก็ถือว่าโชคดีอย่าเฉาะเลย
ไปเฉาะมันทำไมอ่ะ
อ้าวก็
มันใช้ได้อยู่แล้ว
เนื้อสองชั้นเหรอ อันนี้ถือว่าดูกะลาก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ
เออ
มะพร้าว
พอดูกะลาก็ใช้ได้แล้ว
วิธีปอกมะพร้าวแบบโบราณไอเฮียนี่อายุแค่50 ฝ่าๆดูหน้าตาดิฮะ ยังไม่แก่เลย
โอ้โหลูกใหญ่ว่ะ
ลูกใหญ่แต่ดีเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ แกเห็นมาลูกเนี้ยมันเนื้อโอ้โหลูกมันเบ้อเลยนะ
นั่นแหละ
เห็นไหม ถ้าซื้อไอ้ตัวนี้อย่างนี้เพราะอะไรรู้เผื่อแกจะได้ขูดได้
มันต้องขูดอยู่แล้วล่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำมะพร้าวแก้วนะครับ ก่อนอื่นนี่คือเราปอกมะพร้าวไปแล้วเราก็จะมาเฉาะน้ำออกนะครับ นี่ เราน้ำไม่ใช้นะครับ นะครับเฉาะมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็วางไว้ตรงนั้นนะครับเฉาะเสร็จแล้ว นะครับ ครับเราก็เฉาะนะฮะเอาใช้สันนะครับ เฉาะเพื่อเอาน้ำออกก่อนนะครับ เพื่อเราจะทำมะพร้าวแก้วนะครับ เอาน้ำไปใช้เพราะถ้าน้ำทานได้นะครับ อันนี้ที่เราใช้กระชอนกองครับ เผื่อผงเปลือกมะพร้าวลงไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ผ่าฮะ นะฮะ แล้วก็แงะฮะแกะฮะ แล้วก็ วางไว้นะครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ นะฮะ ครับ ใช้สันมีดหรือที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ครับเอาน้ำออกครับ เราจะน้ำเก็บไว้ใช้หรือไว้ทานก็ได้นะครับไว้ดื่มครับน้ำมะพร้าวมีประโยชน์มากนะครับ เงี้ยออกเงี้ย ฮะ แล้วก็เงี้ยอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ครับแล้วก็แฉะไว้ นะฮะ สำหรับที่นี้สำหรับการเฉาะมะพร้าวนะครับ เฉาะเห็นไหมฮะลูกนี่เราเฉาะน้ำเนี่ยฮะใส่นี่แล้วเราก็ผ่าไปนี่ฮะแล้วเราก็มาได้กรีดเป็นเนื้อชิ้นฮะเห็นไหมฮะเราพยายาม ขูดทีนี้ให้มันเป็นประมาณนี้ฮะเพื่อเวลาไปทำกับน้ำตาลมันจะได้พอดีชิ้นฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการหดตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องขูดฮะขูดให้ได้ประมาณชิ้นอย่างนี้ เนี่ยฮะ ขูดได้ชิ้นประมาณขนาดนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเชื่อมไปเขาจะหดตัวอีกนิดนึงอีกสักอีกนิดนึงฮะนี่คือลักษณะการขูดนะครับ นี่ฮะ ขูดนี้นะครับ ให้มันได้ให้เล็กหน่อยนึงเนี่ยเราก็จะได้ประมาณชิ้นประมาณขนาดนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ เนี่ยครับก็จะได้ประมาณชิ้นขนาดนี้ฮะ นี่ฮะ ก็จะพอดีคำครับเวลาเชื่อมครับมันก็จะน่ากินฮะนี่ครับ สำหรับการขูดนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้เลยครับถ้าเกิดเขามีเศษเปลือกกะลาติดเราก็ใช้มีดนี่ฮะ ขูดออก ฮะก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้ฮะ นี่ก็จะน่ากินแล้วก็อย่างนี้ฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการใหม่ เก๊กฮวยฮะเพื่อจะเอาไปแช่มะพร้าว ให้ได้สีเหลืองอ่อนแล้วก็กลิ่นของเก๊กฮวยนะครับ นะฮะ อันนี้ คือเพื่อเอาไปแช่นะครับ แล้วก็เอามะพร้าวที่เราขูดนะฮะ ใส่ลงไปในน้ำเก๊กฮวยฮะ ฮะแล้วก็หมักทิ้งไว้แล้วครับ นี่เราก็จุดฮะ จุดไฟ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะฮะ ที่เราตักไว้ใส่ลงไป นิดนึงพอนะฮะ แล้วก็ ดอกเกลือลงไปนิดนึง ให้มันรสชาติเป็นเข้มข้นนะครับ แค่ปลายช้อนนะครับ นิดนึงก็ได้ครับ นิดนึง ไปเคี่ยวนะครับ เคี่ยวน้ำตาลก็ประมาณตอนนี้ผมกะประมาณ3 ขีดครับ ประมาณ3 ขีด นะ เราเคี่ยวน้ำตาลให้เป็นน้ำนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายไปเรื่อยๆครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบก็คือ มะพร้าวที่เราขูดไว้ แล้วก็แช่ในดอกกล้วยควยนะครับ เราจะทำแบบไม่หวานมากนะครับ ให้น้ำตาลละลายก่อนนะ ชิมได้ฮะ นี่ฮะ ประมาณ3 ขีดเราใส่ไปหมดเลยนะฮะ3 ขีด ใส่น้ำตาล ให้มัน หนืดหนืดให้รู้สึกว่าน้ำตาลมันเริ่มแบบ เหนียวแล้วก็แบบพร้อมที่จะจับเป็นปึกๆนะฮะเหนียวๆฮะอันนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับเรา อธิบายยากนะฮะ แล้วก็เริ่มเป็นฟองขาวๆ แล้วก็จับเหนียวเหนียวนี่ฮะ เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ก็เบาไฟนิดนึง ไฟแรงไปนิดแล้วก็เบาไฟหน่อย อันนี้ต้องใช้ไฟเบาๆ เริ่มฮะแล้วก็ใส่เลยนะฮะมะพร้าวนะครับ นี่ฮะ ใส่หมดเลยนะครับ เราหมักไว้ฮะ คลุกไปเรื่อยครับเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆ ซึมน้ำมะพร้าวน้ำตาลก็จะค่อยๆซึมมานี่เขาละลายอีกหน่อยฮะ เดี๋ยวเพราะว่าเรามีน้ำใน มะพร้าวเมื่อกี้ที่เราหมักไว้ฮะ รอก็ไปเรื่อยๆไปก่อน นะฮะ จับน้ำเดี๋ยวแล้วก็ ทีนี้แล้วก็คนไปเรื่อยๆคนจนกว่าน้ำตาลก็จะแห้งจับปึกฮะ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีนะครับ